สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ทางด่วนนะครับ บางปะอินงามวงวานนะครับ แจ้งวัฒนะนะครับ ค่าผ่านทาง 55 บาทนะครับ 55 บาทนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้เสียค่าผ่านทางอีกไหม ผมจะบอก FC นะครับว่าผมเดินทางมาตรงนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับ เนื่องจากว่าเชื่อไหมว่าผมขับรถเข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรกนะนี่ FC อาจจะไม่เชื่อนะ ผมก็ขับเสียดไปเสียดมานะ แต่ไม่เคยเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วผมจะรอดไหมดูเหมือนมันไม่มั่นใจเนาะ เนื่องจากว่าเราอยู่แต่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่เคยเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ผมจะหลงไหม ผมจะไปถูกไหม รู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่มีรถเนาะ มันเป็นวันปกติด้วยครับ มันเลย รถมันน้อยเนาะ รถน้อยมากเลยครับกรุงเทพ หรือว่ามันยังไม่เข้าถึง ตอนนี้มันอยู่เขตปทุมธานีนะครับ ขึ้นทางด่วน ครั้งแรกนะครับ ขึ้นทางด่วนเมื่อกี้ 55 บาท ผมให้ไป 60 ผมก็ไม่ได้เอาตังค์ทอนนะครับ เพราะว่าผมตื่นเต้นครับ 55 บาทนี่ จะต้องจ่ายเพิ่มอีกไหมไม่รู้เนาะเดี๋ยว FC ก็ตามกันไปดูว่าผมจะลงขึ้นและลงได้ไหม ผมจะไปกระทรวงการคลังครับ ตอนนี้มันก็เป็นทางด่วนเนาะแต่มันเรียบเนาะมันไม่ได้ขึ้นนะไม่ได้ขึ้นเหมือนที่เราดูทางเพจทาง YouTube เนาะขึ้นทางด่วนมันจะขึ้นทางสูงๆเนาะแต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นทางสูงครับ มันไม่ขึ้นทางยกระดับนะครับ มันเป็นในตัวนี้รู้สึกจะขึ้นมาแล้วครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ สะพานข้ามแยกหรือเปล่าโอ้สะพานข้ามแยกครับ มันก็จะเป็นทางลง แต่ว่าทางเข้ามันก็จะมีเป็นระยะระยะนะครับ เมื่อกี้ซ้ายมือก็มีทางรถคอยเข้ามาเหมือนกันครับ ทางดีมากเลยครับโอ้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เข้ามากรุงเทพครับ ตื่นเต้นมากเลย แต่รถไม่ติดเหมือนอย่างที่เราเห็นเนาะเพราะมันยังไม่ใช่กลางกรุงเทพหรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองตามไปดูนะว่าเป็นยังไงเนาะไอสิ่งที่เราไม่เคยทำเราก็จะได้ทำวันนี้แหละครับ ถ้าไปไม่ถูกยังไงผมก็จะ ขอแอบจอดนะครับ แล้วก็นั่งแท็กซี่ไปดีกว่า ไปหาจอดตามปั๊มมันจะได้ไหมล่ะมันจะเหมือนบ้านเราไหม นี่ครับ รถก็เริ่มมาแล้วนะครับนี่ ไปกันยาวๆเลยครับ คอยลุ้นไปด้วยกันว่าผมจะรอดไหม วันนี้ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับที่เข้ากรุงเทพใจมันตื่นเต้นตุบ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 เลยครับตอนนี้ผมขับอยู่ที่100นะครับ100นิดๆนะครับ ขึ้นทางด่วนแล้วครับ ถนนดีมากเลยครับ FC คอยลุ้นไปด้วยกันนะครับผมจะไปถึงจุดหมายปลายทางไหมครับ ที่กระทรวงการคลังนะครับ ผมก็ไม่ได้จับ GPS ไปนะครับผมขับแบบ ผมดูเส้นทางใน YouTube ดูเส้นทางเฉยๆครับ ศึกษาเส้นทางเฉยๆครับแต่ว่า ไม่เคยมาเราก็ศึกษา แต่ไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ผมถ่าย คลิปอยู่ครับเลยไม่ได้เปิด GPS มานะครับ ขึ้นทางสูงแล้วครับ ยาวๆเลยครับ ทางยกระดับ โอ้มีที่กั้นขอบทางด้วยครับกันตกหรือไง ลุ้นลุ้นลุ้น FC ลุ้นลุ้น ลุ้นกันครับว่าแอดมินจะไปถึงจุดหมายปลายทางไหม แล้วก็ต้องบังคับให้เราไปถึงก่อน 11 โมงด้วยนะครับ เราจะไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเนาะเราถือว่า เรามาครั้งแรก เราไม่เคยมามันก็ต้องให้อภัยกันได้เนาะ ครั้งแรกของเราตื่นเต้นมากเลยครับนี่คือทางด่วนนะครับกรุงเทพมหานครโอ้นู่นครับเห็นตึกสูงๆไหมครับนู่นเนาะ โอ้ ข้างหน้าเรานั่น ตึกสูงๆหรือสนามอะไรวะ ไม่ใช่ตึกเหรอตึกสูงๆนะครับนู่น โอ้ มีทางด่วนมีตึกสูงๆมีกำแพง ทางด่วนยกขึ้นยังมีกำแพงกั้นอีกโอ้ นี่ครับ ตึกสูงๆนี่กรุงเทพนะนี่เข้ากรุงเทพแล้วครับนี่ตอนนี้ถึงกรุงเทพแล้วครับเนี่ย เขตกรุงเทพแล้วครับโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ เฮ้ยใจมันตุบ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 เลยครับนี่ เมืองทองธานีโอ้นี่เหรอครับเมืองทอง ตรงนี้มั้งที่เป็น ที่เขาแข่งฟุตบอลสนามเมืองทองธานี สนามเมืองทองยูไนเต็ดนะน่าจะเป็นตรงนี้เนาะนี่ครับใช่ใช่เลยครับในป้ายข้างหน้านี่ครับ โอ้นี่ครับเมืองทองธานีโอ้ใหญ่เนาะ เคยเห็นแต่ในรูปเนาะ ใหญ่มากเลย นี่ครับ นี่ ตรงนี้เนี่ยชี้ให้ดู นี่ครับ สนามเมืองทอง นี่ครับ เมืองทอง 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 ลงไปแล้วครับ สนามฟุตบอลเมืองทอง โอ้ เมืองทองธานีนี่เป็นที่เขาจัดงานใหญ่ๆ ก็จัดตรงนี้เนาะ มาเมืองทอง โอ้ นี่เสาอะไรนี่ โอ้ FC รู้ไหม เสาอะไร เสาทางด่วนเหรอ หรือเสาอะไรนี่ โอ้ ทำไมทางด่วนจะทำขยายเยอะจัง โอ้ นี่ โอ้ น่าจะเป็นรถไฟเนาะ น่าจะเป็นรถไฟ รถไฟเนาะ น่าจะเป็นรถไฟ ทางรถไฟเนาะ โอ้ กรุงเทพมันก็เจริญแบบนี้เอง โอ้ เราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ไม่เคยเข้ามาเนาะ มันก็ไม่เท่าไหร่เนาะ เราก็ตื่นเต้นอยู่ แต่มันเหมือนกับรถไม่เยอะเนาะ มันไม่เยอะเหมือนที่เราเห็นในข่าวในทีวีเนาะ รถน้อยครับ โอเคอยู่ เหมือนบ้านเราอยู่ครับ รถน้อย แต่มันเป็นทางด่วนแค่นั้นเอง โอ้ ตรงนี้ขึ้นสูงมากเลย โอ้ แต่ข้างล่างนะครับ มองไปข้างล่างก็มีแต่ตึกนะครับ เราก็มองไม่เห็นเนาะ มันขึ้นทางสูงเนาะ เรามองข้างล่างไม่รู้ว่าบ้านคนเป็นยังไงเนาะ เห็นแต่หลังคาเนาะ โอ้ นี่วัดอะไรเนี่ย โอ้ สวยงามจัง ซ้ายมือเรานี่วัดอะไรเนี่ย โอ้ สวยๆ โอ้ งามวงศ์วานลงตรงนี้เหรอ งามวงศ์วานลงตรงนี้ โอ้ นี่งามวงศ์วาน โอ้ วัดนี่ใหญ่มากเลย รถเริ่มเยอะแล้ว FC อุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น รถเริ่มเยอะแล้ว ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ FC ลุ้นไปพร้อมๆ กับแอดมิน แอดมินไม่เคยมา อุ้ย แต่ตอนนี้พยายามเข้าซ้ายไว้ เราอย่าขับ เราไม่ชินทาง เราพยายามขับเข้าซ้ายไว้ เข้าซ้ายไว้ อุ้ย หาจังหวะเข้าซ้ายก่อนครับ วิ่งเร็วด้วย โอ้ย มันใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ลุ้นไปด้วยกันครับ จะลงถูกไหม ถ้าไม่ถูกนี่ผมจะขับวนนี่แหละ ขับไปเรื่อยๆ แหละ ผมจะไม่ย้อนหรอก เขาบอกว่าถ้าเข้ากรุงเทพนะ ถ้าผิดพลาดหลงอะไรก็พยายามเดินหน้าอย่างเดียวนะ อย่ายึกยึกกักนะ เดี๋ยวโดนบีบแตรไล่นะครับ เราก็ทะเบียนรถเราก็ทะเบียนต่างจังหวัดนะ เขาก็จะบีบแตรไล่เราเนี่ย เราไม่เคยเข้าเนาะ โอ้ย 7447 นี่จะไปรอดไหมนี่วันนี้ โอ้ข้างหน้า ข้างหน้านี่เป็นอะไรเนี่ย นี่มันเข้าถึงกรุงเทพหรือยังทำไมรถก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ มันหรือว่ามันเป็นทางด่วน ถ้าเป็นทางธรรมดามันน่าจะติดเนาะ เดี๋ยวรอดูเนาะ โอ้ถ้าอย่างนี้ก็น่าขับอยู่นะครับมันไม่ติดรถไม่ติดเลย โอ้นี่งามวงวาน ไม่ใช่งามวงวาน ลงข้างล่างเลยครับเอาลงข้างล่าง เอาข้างหน้านี่คืออะไร ด่าน เอา ต้องเสียเงินอีกแล้วครับนี่เสียเงินอีกแล้ว เสียเงิน เสียเงินเสียเงิน เอาเราจะเอา10 บาทครับ เอาที่ไหนได้ ให้แบงค์20ไปเลยเนาะ อันนี้ต้องเสียเงินอีกแล้ว ไม่มีเหรียญ10บาท ให้แบงค์20ไปเลยโอ้มีรปภ.ด้วย มีเจ้าหน้าที่ด้วย มีแบงค์20ไปเลย เราไม่เอาตังค์ทอนอีกแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นลืมเอาตังค์ทอน ให้แบงค์20ลืมเอาตังค์ทอนไปอีกแล้ว โอ้ ครั้งก่อนก็ลืมเอาตังค์ทอนไม่เอาตังค์ทอน ตรงนี้ก็ไม่เอาตังค์ทอนนี่จะมีเสียอีกไหมนี่ โอ้ โอ้ นี่กรุงเทพแน่นอนกรุงเทพ กรุงเทพครับถึงกรุงเทพแล้วแอดมินถึงกรุงเทพแล้วไกลไหมจะได้ลงนี่ไกลไหมนี่ โอ้นั่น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 แน่ว่าแล้วเราก็ต้องมาเจอรถติดจนได้ นี่กรุงเทพนี่เองนี่เราก็ คิดว่ารถไม่ติดที่ไหนได้มันยังไม่ถึงกรุงเทพตอนนี้มันถึงกรุงเทพใช่ไหมรถถึงติดนี่ นู่นใช่แล้วตึกเต็มเลยครับมันโอ้มองข้างหน้ามันตึกสูงครับ แต่ข้างๆมันมองไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะมันสูงครับ โอ้ ตอนนี้ผมก็ต้องเข้าซ้ายไว้ครับเรายังไงก็ซ้ายไว้ก่อนเนาะเราไม่เคยมาเป็นอะไรไปเราจะได้แอบซ้ายได้เนาะเขาจะไม่ด่าเราเนาะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ทางลงเราอยู่ไหนเนาะ GPS ก็ไม่จับ เสี่ยงไป ตอนนี้ 10 โมง 10 โมงแล้วครับ เขาบอกว่าจะเกิน 11 โมงนี่ 10 โมงครับผมมา ถึง 10 โมงแล้วตรงนี้มันทำไมรถมันติดจังอะ ตรงนี้มันทำไมมันติดมันเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรโอ้ยดูดิรถ ขนาดติดเขายังแอบซ้ายมาดูสิวิ่งรถจะติดขอบ ทางเลยครับดูดิ ตายตายครับ เราแอบซ้ายตามเขาได้ไหมนะ ขนาดชิดนิดเดียวเขาก็แอบเบียดกันมาครับโอ้สุดยอดเลยครับกรุงเทพนี่ครับสุดยอดครับ นู่นผมเห็นแล้วผมจะตามรถเมล์คันนั้นไปนะข้างหน้านะครับ ผมต้องตามรถเมล์ครับรถเมล์ลงไหนผมลงนั่นเนี่ย โอ้ติดจริงๆครับ FC นี่กรุงเทพจริงๆนี่ โอ้รถเยอะจัง ไปทางไหนดีล่ะทีนี้ทำไมเรามาอยู่กลางเขาแบบนี้ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วลูกเอาแล้วเอาแล้ว FC ใจไม่ดีแล้วโอ้ยตุ๊บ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 โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยจะโทรก็ไม่ได้ครับเอาเครื่องนี้ถ่าย เราจะไปไหนดีโอ้รถเมล์ยังขึ้นทางด่วนเลยครับโอ้ มันจะได้คนเหรอขึ้นทางด่วนแบบนี้ มันจะไปรับคนตรงไหนอ่ะ เออเนาะ ป้ายทะเบียนคันหน้ามันสีฟ้าเนี่ยป้ายทะเบียนอะไรครับสีฟ้านี่แอดมินรู้ แจ้งหน่อยนะครับสีฟ้าก็มีนะเพิ่งเคยเห็นนะทะเบียนสีฟ้าเนี่ยครับ โอ้ ที่กรุงเทพรถมันติดขนาดนี้ไม่เคยเจอรถติดแบบนี้ครับนอกจากอุบัติเหตุบ้านเราเนาะถ้าอุบัติเหตุถึงจะเจอรถติดแบบนี้ ผมจะพยายามจะออกซ้ายให้ได้อ๋อ มาขวาทำไมวะนี่ จะออกซ้ายได้ไหมนี่ เราก็ค่อยๆไปนะครับ เขาจะเห็นใจเราไหมเนาะเราต่างจังหวัดเขาไม่รู้หรอกออกมาซ้ายกัน ออกซ้ายก่อนออกซ้ายก่อนออกซ้ายก่อน รู้ดีครับเขาก็ยังเบียดไปครับซ้ายทางเล็กๆเองนะช่องเล็กๆก็ยังเบียดไปได้เลยเก่งเนาะ คนขับรถในกรุงเทพนี่เก่งมากเลยนะครับดูดิโอ้นั่งฟอร์จูเนอร์เห็นเราเลย นี่เราตามเข้าไปดีไหม เป็นเพื่อนกันดีไหมนะ ตามไม่ทันแล้วเราออกไม่ได้หรอกเพราะรถมันมาติดเลยหลังต่อกันมาเอาได้จังหวะออกไปก่อนครับ ยังไงก็ขออยู่ซ้ายก่อนเด้อ อย่าว่ากันนะครับ เห็นทะเบียนรถเราก็คงจะเข้าใจอยู่เนาะว่าเราเป็นคนต่างจังหวัด ต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็จะประมาณนี้ใจมันแบบ ใจมันเหมือนกับว่าทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นครับที่ได้มาไม่ใช่นั่นตื่นเต้นและดีใจแล้วก็ระวังด้วยครับ มันต้องระวังครับซ้ายขวามีแต่รถหน้าหลังก็มีแต่รถครับ มัน เผลอไม่ได้นะครับข้างหน้านี่เดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็หยุดดีนะรถเป็นเกียร์ออโต้นี่ถ้าเป็นเกียร์ ธรรมดานี่ผมคิดว่าแย่นะเนี่ย เอาทำตามเขาแล้ว ลองวิ่งวิ่งสิโอ้ยเขาวิ่งไปดูดิครับ ข้างๆมันแทบติดกำแพงนั่นน่ะ อุ้ยตรงนี้ข้างหน้าเราคือตรงไหนโอ้ ไอ้นี่เหรอข้างหน้าเราขวามือนี่ FC นี่มันเป็น สถานีกลางบางซื่อนะเนี่ย สถานีรถไฟ เนี่ยครับขวามือเรานี่รถบรรทุกบังนี่ โอ้นั่นครับนั่น โอ้รถบรรทุกบังพอดีเลย จะให้ FC ได้ดูหน่อยครับ นู่นอาคารใหญ่ๆนู่นครับ ขวามือเรานู่นครับ โอ้ นู่นตัวหนังสือเบ้อเร่อเลยนู่น ขวามือเรานู่น สถานีกลางบางซื่อเนาะ สถานีรถไฟนั่นเนี่ย โอ้ นี่อยู่ตรงนี้เองเหรอ โอ้ เราก็ผ่านเนาะ โอ้ เห็นใหญ่มากเลยครับ อย่างกับสนามกีฬาเนาะ สถานีกลางบางซื่อ โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ อยู่ไกล ซูมให้ FC ดูไม่ได้เนาะ ลุ้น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  FC ลุ้นลุ้น ผมจะไปลงไหน ยังไม่เห็นจุดไหนที่จะป้ายบอกพระราม 6 กระทรวงการคลังเลย มันจะมีบอกไหมอ่ะ นั่น ตื่นเต้น ตื่นเต้น FC โอ้ ตื่นเต้น นี่ 10 โมง 10 โมง 20 แล้วตอนนี้ โอ้ น้ำมันเพิ่งยุบไปขีดหนึ่งเอง จากพิษณุโลกครับ น้ำมันเพิ่งยุบไปขีดหนึ่งเอง โอ้ย สบายสบาย ไม่ต้องกลัวน้ำมันหมด ถ้าผมลงไม่ได้นะ ผมก็จะขับไม่ในทางด่วนนี่แหละ นี่ดูป้ายข้างหน้านี่คือป้ายอะไรครับ โอ้ เจอแล้ว FC นี่ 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 นี่พระราม 6 นี่กระทรวงการคลังนี่ครับ นี่วงเล็บ นี่ นี่ บอกให้ลงตรงนี้ ถึงทางลงแล้ว FC โอ้ มันก็ไม่มองเห็นอะไรเนาะ มันมีกรอบกั้นเนาะ ทางด่วนมันจะกั้นแบบนี้ทำไมวะเนี่ย เรามองไม่เห็นเลยว่าตรงที่เราลงไปมันจะไปเจอเลยไหม ตรงนี้ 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 พระราม 6 ข้างหน้าเรานี่แหละ โอ้ ดี โชคดีมากเลยครับ มาไม่ไกลครับ ไกลก็ไกลอยู่นะ รถติด มันช้าตรงรถติดนี่แหละครับ โอ้โห ผมแอบซ้ายไว้ ซ้ายไว้ นี่ นี่ครับ ป้ายมันบอกถนนพระราม 6 ครับ โอ้ ตึกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ไม่รู้ตึกอะไรนักหนา เป็นคอนโดหรือเปล่า ใครรู้ก็บอกแอดมินด้วยนะครับ ตึกสูงจริงๆ ครับ โอ้ นี่ผมลงทางนี้ ทางนี้ผมลงเลยนะเนี่ย ตรงนี้ โอเค FC รอดแล้วครับ รอดแล้ว ลงทางด่วนแล้ว ได้ลงทางด่วนนี่ครับ นี่ ถนนพระราม 6 นะครับ แต่ทีนี้เราลงเสร็จเราจะไปทางไหน กระทรวงการคลังอยู่ไหนล่ะ โอ้ มันก็โอเคเนาะ มันเป็นทางลง ลงกับพื้นครับ ลงมาแล้วก็ ตามดูครับ FC ตามดูผมจะรอดไหม ผมจะไปถูกไหมนี่ อ้าว ไปยังไงล่ะที่นี่ ไปยังไง เนาะ ไปไหน อ๋อ เราอยู่เลนนี้ต้องเลี้ยวซ้าย เอาตามรถเมล์ไปนี่แหละ เอาลองดู กระทรวงการคลังอยู่ไหนวะ กระทรวงการคลังอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ ตามรถเมล์ไป รถเมล์รอด้วย รอด้วย รถเมล์อย่ารีบ อย่ารีบ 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 รอด้วยจ้า โอ้ย ไปแล้วไม่รอเราเลย โอ้ เราจะไปถูกไหมเนี่ย เราต้องหาที่จอดก่อนครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนนะ FC ผมจะมาผิดทางแล้วนะ จะตรงไปนี่จะไปไหนนี่ โอ้ ไปไหน ลงกองน้ำอะไรวะ ไปเพชรบุรี โอ้ เพชรบุรีนี่ถนนใช่ไหม ไม่ใช่จังหวัดเนาะ ผมหาที่จอดก่อนครับ ผมจะเลี้ยวหาที่จอดดีกว่า เพราะว่าดูท่าทางแล้วผมน่าจะไม่รอดแล้วนะครับ FC ดูแล้วรถมันก็เริ่มจะนั่นแหละครับ รถมันเยอะครับ แล้วเราไม่รู้ทาง เอา ผมเลี้ยวมาหาที่จอดก่อน โอ้ ข้างหน้าโล่ง เดี๋ยวไปหาที่จอดก่อนนะ FC โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เอาไปไหนไม่รู้ <laughs> ไปไหนไม่รู้ มาก่อน ไปไหนไม่รู้ มาก่อน เดินก่อน เดินก่อน เดินทางก่อน เดินไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อน มันจะจอดได้ไหม จอดแล้วมันจะโดนจับไหม เราก็ไม่รู้เนาะ อ้าว ข้างหน้านี่เหมือนอะไรวะ ข้างหน้านี่มันเป็นอะไร โอ้ ข้างหน้าเป็นทางรถไฟ เอามาทางรถไฟเนาะ เจอทางรถไฟแล้ว โอ้ เราช่วงน่าจะหลงทางแล้วครับ FC ต้องได้ใช้บริการแท็กซี่แล้ว เดี๋ยวหาที่จอดก่อน FC ไม่ไหวแล้ว น่าจะหลงแล้วล่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น FC กลัวว่าไปหลงทางแล้วมันจะเสียเวลาครับ เดี๋ยวมันจะไม่นั่น ตอนนี้มัน 10 โมง 10 โมง 30 แล้วครับ 10 โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อน จอด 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 นี่ นี่ โอ้ จอดแล้วครับ ขับมาได้ 359 แล้ว น้ำมันเหลือขีดเดียว น้ำมันหมดไป 1 ขีด โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวผมลงไปถามทางก่อนนะครับ ว่าจะยังไง ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ รอลุ้นกันครับว่าผมจะไปถูกไม่ถูกครับ ลงมาถามทางครับ เพราะว่าหลงทางครับ เดี๋ยวผมจอดข้างนี้ก่อน น่าจะจอดได้เนาะเพราะมีรถ คนอื่นจอดอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูคลิป กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย หลงทางแล้ว